ครับตอนนี้ Free Fire ก็ได้อัปเดตมาที่เรียบร้อยแล้วนะแล้วก็ เสียงดังเกินไปปะ เสียงดังอ่ะแล้วก็มี จี สิบแปด นะครับแล้วก็พาราฟาว เสียงดังเสียงดังเสียงดังมาก เสียงดังจัดจัด โอเค ซึ่งเอ่อเสียงผมอาจจะเบาด้วยนะครับก็ที่จริงผมต้องอัดตั้งแต่บ่ายสามแล้วแต่แบบ ที่บ้านเสียงดังจัดๆเลยนะครับก็ เท่อะถ้า ดูดูตอนจบนะเว้ยแบบทั้งตอนจบทั้งตอนตอนแรกอะโคตรคุ้นปะ เนี่ยคุ้นปะ ปึ๊บเนี่ยคุ้นปะ แล้วก็ จี สิบแปด นะครับ เออคือ damage แล้วก็ลั่น ส่วนตัวนี้ลั่น damage เมาส์หลอนตอนนี้เมาส์หลอน เออแล้วก็คลิป คลิปที่ผมทำ Free Fire เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูแล้วกัน คือเขาบอกว่าเออเป็นคลิปดองหรือเปล่าไม่ได้ดองนะเพราะว่า ทุกวันนี้ไม่มีคอนเทนต์อะไรออกจากหัวเลยเว้ยแล้วก็คลิปที่แล้วที่ผมทำเป็นเว็บสุ่มอะ ช่วยช่วยอะไรหน่อยได้ไหมครับคือ ไอ้เชี่ยยอดวิวมันน้อยอะแต่แบบ ก็ แต่คลิปต่อไปอะมันมันมันเยอะเว้ยแต่แบบผมกลัวแบบโอ้โหยอดวิวมันหลอยจ้อยอะแล้วก็ เอ่อสิบสามถึงยี่สิบสองนะครับก็จะมีซองควง ยู เอ็ม พี เอ็ม พี สี่สิบ แล้วก็สกาก็ ดันแรงได้ชิวๆเลยทีเดียว เฮ้ยเมาส์หลอน แล้วก็ตัวนี้ ตั้งแต่ยี่สิบหกมิถุ login login แล้วก็ได้ของ หมวกสองปีว่าละแล้วก็อันนี้สามสี่ จำไม่ได้ก็โอเค แล้วก็ตัวละครใหม่ก็ ประมาณเนี้ย อืมแล้วก็อันนี้ ยังไม่ get กับวิธีการเล่นวะ แล้วก็แบบ เอ้นี่เหมือนกันอะแบบ ดูดิ อันนี้มันเยอะไปแบบโอ้โห แยกไม่ออกเลยทีเดียวเชียว เออแล้วก็ถ้าเสียงดัง ไปหน่อยก็ขอโทษด้วยนะครับคือแบบที่บ้านแบบ โอ้โหเสียงดังจัดอันนี้ก็แบบดวงแบบพรงฉาน ก็แบบชิวๆน่าจะได้ชิวๆนะ น่าจะได้ชิวๆแหละ อืมอยากได้สไนตัวเนี้ย โอเคไป การันตียี่สิบครั้ง คือ คือเมื่อกี้น่าจะตัดนะแบบโอ้โห ทำธุระ แป๊บเดียว ก็ได้เกลือแต่แบบการันตีอ่ะเราชิวๆเลย skin บาเล็กก็อยากได้ ไปการันตีละครั้งนี้แบบ สลับกันอ่ะ จ้ะ ไปการันตีละเนี่ย การันตี สีม่วง เป็นสีม่วง เรียบร้อย โอเคในที่สุดผมก็เสร็จธุระแล้วแบบโอ้โห ทำคลิปโคตรช้าเลยทีนี้แบบหมุนไปรู้กี่พันรอบแล้วก็ มาการันตีเนาะ ประมาณนั้นนะครับแล้วก็อืม รออีกสามเดือนแล้วก็ เนี่ยมันสลับกันเว้ย จากชุดเป็นปืนจากปืนเป็นชุดเพื่อระดับ ผมขาดหัวผมขาดหัวอันเดียวแล้วแบบไม่ออก แปดสิบเจ็ดใบอะสุ่มครั้งนั้นไม่ออกแล้วดู กล้องแบบไม่รีสักทีแล้วแบบ เครื่องเนี่ยทุกทิ้งมากเลยแล้วแบบ ตกคณิตด้วยประมาณห้าสิบเจ็ดรอบการันตี ไปเผื่อเผื่อมันรู้จักสีม่วงอู้ม่วงเต็มเลย เออเฮียเนี่ยแล้วก็แบบ อืมจากแปดสิบเอ็ดครั้งเหลือสิบอ่ะแย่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  อีกรอบ เพราะว่าต้องเอาการันตีอะน้อง โป่ง แอคเลยแอคเลยมามาแน่นอนนะโอ้ย มาต้องมาแล้ว นะ ว้า เฮ้ย ตามใจหวังตามใจสั่ง ของแท้แท้ลา ซึ่ง อืม เหลือกี่ใบ สามสิบ ไงดีอะ ไม่ยังไงก็ไม่ทันอะหกสิบใบน่ะ อืมหาหัวตัวนี้ปะ สุ่มอีกสิบรอบไหม หัวมันต้องมาแค่นั้นจบ หัวหลุด แอคล้อละ ลืมบอกเป็นหัวผู้ชายไงมันให้หัวผู้หญิง มันเอากางเกงมาซ้ำเติมด้วย ก็โอเคเดี๋ยว อืม มันเหลือใช่แต่อาทิตย์หนึ่งมันรี มันมันต้องรออาทิตย์หนึ่งรีแต่บัตรอันนี้จะหายเคสสุ่มเลยแล้วกัน ไป หัวผู้ชายต้องออกหัวผู้ชายใช่ แอครอละแอคแอครอเลยน่ะ เอ้ย ดวงบอกเมื่อกี้ดวงมันกระซิบบอกแล้วว่า ครั้งนี้แหละแน่นอน มันก็ต้องเป็นความจริง ทั้งกางเกงทั้งรองเท้า เดี๋ยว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  แป๊บนึงนะคุณดู ยี่ตกใจแบบผมนึกว่าเออผมลืมเปิดแบบให้คลิปไปต่อไอ้เชี่ยแบบ อุ้ยถ้าผมลืมนะ สุ่มไปไร้ค่าเลยสี่ครั้งท้าย สาม สอง ดวงดวงดวงกระซิบละเมื่อกี้มันกระซิบบอกเลยครั้งนี้มาแน่นอน มันเน้นย้ำมาเลยมันก็ต้องใช่ เนี่ยใช่เลย ใช่เลยเกมเกมใช่เลยอะไรครับ อะไรครับเนี่ย แล้วก็ กิจกรรมแบบ แจกเฮ้ย ว้ายแจกฟรี ถาวรหรอทำไมไม่ได้เห็นมันไม่มีเลยมันอยู่ไหนครับ แล้วก็เสียงมันอาจจะดังนะเพราะว่าเขามาคุยธุระกัน กูนั่งเล่นเกมข้างในเนี่ย เท่นะก็ หาเล่นกันดะ เกมดีบักเยอะ มันเหมือนบูลลี่เลยวะแล้วก็ไม่ได้เหี้ยเลยนะ แล้วก็ เอ่อ ผมไม่เปิดคือ ไม่โดนอ่ะมันมันไม่โดนก็เก็บไว้ ใช่มันมันไม่โดนแล้วก็พวกเนี้ย เอามาทำไม เอามาทำไม เปลี่ยนเป็นอันนี้เป็นแบบอาล่าสังหารไหม เออกองไฟได้ไหมอันเนี้ยไม่เคยได้ใช้เลยไหมอ่ะดูดูเช่นอาหารหมาเงี้ย เอาลืมลืมให้ดูว่ามีมีกี่อัน เลขอยากได้เลขสวยๆอ่ะ ได้เลขสวยๆมีอยู่พันหก มีอยู่พันหก แต่เลี้ยงกันนะก็ยังไม่ได้เปิดคนที่แบบไม่ไม่ชอบเปิดอะไรไป แล้วดู โอ้ย ขาดสองตัว อันนี้แบบ มันก็เหมือนกับไอหมาเนี่ยไม่กล้ากดชื่อว่ะ กลัวกดชื่อไปแล้วแบบ เป็นชื่อจังไรจังไรที่กูตั้งไว้อะเออแล้วก็มีโบลิ่ง เออ คือแบบมันเหมือนกันอะก็แบบไม่ค่อยอยากเปิด ใจใจวิวว่ะเอ้ยผมขอดูได้ป่าวะเออผมขอดูเซนเซอร์ถ้ามันเป็นจังไรอะ ตกใจไงไม่เคยเอาไปใช้ด้วยนึกว่าตั้งเป็นแนวจังไรจังไรซะแล้วก็ ประมาณนี้นะครับเออแล้วก็ประมาณนั้นนะครับว่า วันที่ วันที่เอ่อสิบสาม ถึง ยี่สิบสอง แจก skin ฟรีนะครับก็เข้ามาเล่นคือแบบ มันช่วยดัน rank ได้ระดับหนึ่งแล้วกันนะครับก็ โอเค ผมยังรับเติมเกมอยู่ด้วยนะจุ๊บจุ๊บ เออแล้วก็เออ ช่วยแบบยอดวิวเยอะๆแบบ ให้มันชื่นใจได้ไหมเพราะว่าคลิปต่อไปผมไม่รู้ว่าจะคลิปไหนแบบก่อนผมคิดว่าน่าจะหลังสิ้นเดือนคือกลางเดือนหน้าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับแต่แบบ เสียเงินเยอะขนาดแบบ จนที่ว่าแบบ ผมต้องเปลี่ยน ต้องเปลี่ยนเอ่อแบบ เออจากหลักเนี่ยเหลือแค่นี้เพราะว่า ผมจะไม่มีเงินมาแบบเติมแพ็คอันหนึ่งคือแพ็ครายเดือนตัวเนี้ยเออคือแบบ ก็โอเคก็ขอให้ยอดวิวเยอะๆแล้วกันนะครับก็ หรือแบบ อืมไงเดี๋ยว มาเติมเกมร้านผมแล้วกันผมไปละจุบจุบจบว้า